สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT ครั้งหนึ่งครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับ ซึ่ง branding ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ กล่องที่อยู่ตรงหน้าคือ สมุด สะสมการ์ด Dragon Ball Super ขนมโอเดนย่านะครับ part ที่ 19 นะครับ ซึ่งมีทั้งอัลบั้มชุด A แล้วก็ชุด B ผมจะเรียกว่าบล็อก A และ บล็อก B นะครับ ซึ่งผมได้สั่งซื้อมาทั้ง2ชุด ซึ่งได้จัดส่งมาแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะได้มาเปิดสักทีนะครับ ได้เวลาว่างมาเปิดแล้วก็เลยมาอัดคลิปลงให้ทุกท่านดูนะครับเอานะครับ เดี๋ยวมาดูในตัวกล่องกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือภาพด้านหน้านะครับ ให้ทุกท่านได้ดูภาพด้านหน้าภาพด้านข้างนี่ครับเป็น โงกุนในร่างธรรมดาซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ซูเปอร์ไซย่าบลูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับบอกว่ามี โภชนาการนะครับนี่ครับข้อมูลโภชนาการ ขนมข้าวโพดอบกรอบ รสซีฟู้ดตราโอเดนย่านะครับ แล้วก็มีวันหมดอายุให้ด้วยนะครับ ข้างหน้าจะมีขนมมาให้ด้วยนะครับ ชื่อสินค้าคือสมุดสะสมการ์ดดราก้อนบอลและ การ์ดดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับ ชื่อจริงๆต้องใช้เต็มๆเลยนะฮะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องนี่ครับ เจ้าชายของเราปาเบไซย่า แล้วก็ ไซย่าบลูนะครับมาคู่กันนะ ข้างหน้าของเปิดเป็นรูปนี้ครับ นี่โอเดนย่านะครับ นี่คือด้านล่างนะครับของกล่อง ก็จะบอกว่านี่ครับ นี่ครับลุ้นนี่ครับ Limited Edition ด่วนพร้อมลุ้นการ์ดจำนวน 100 ใบคือการ์ด SSR 04 นะครับ SSR 04 นะครับ 100 ใบนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ที่จะลุ้นกัน แล้วก็ การ์ด SRS นะครับ 500 ใบนะครับ SRS ให้ 500 ใบนี่ครับก็นี่ชุด B แตกต่างกันที่สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ เอาครับ เดี๋ยวมาแกะชุด A ดูกันก่อนเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ มาดูกันว่า เราจะได้ หรือไม่นะครับสำหรับการ์ด ที่เราต้องการก็คือ SR S กับ SSR นะครับ จะมีบุญวาสนาเขาบ้างหรือเปล่านะครับมาดูกันนะ พลาสติกออกก่อนครับ ชุด A นะครับ ชุด A พลาสติกมาแล้วครับ เรามาดูข้างในพร้อมกันครับ เดี๋ยวขอเอาชุด B หลบไปก่อนนะครับ เปิด ดึงสลักนี้ออกครับเปิดให้ฟุ๊บ นี่ครับข้างใน ข้างในนี่ครับ นี่ข้างในครับ ข้างในก็จะประกอบด้วยขนมโอเดนย่า1ชิ้นนะ1ห่อ ซองการ์ดนะครับนี่คือซองการ์ด A นะครับเดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน นะครับ แล้วก็นี่คือ โปสเตอร์นะครับน่าจะอยู่ในนี้ แล้วก็สมุดอัลบั้มการ์ดนะครับ เดี๋ยว โปสเตอร์ผมจะลง ภาพให้ดูนะครับ ถ้าหาภาพได้มันเป็นโปสเตอร์ยาวก็เลยไม่อยากแกะออกมานะครับ เดี๋ยวถ้าหาภาพได้นะครับ จะลงภาพให้ดูทั้งโปสเตอร์เซต A และเซต B ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้หน้าจอเลยครับนี่ สมุดเอาไม่ออกครับเอาสมุดออกก่อนครับ นี่ครับสมุด สมุดก็จะมาแบบนี้ครับ นี่ครับ สมุด จะมีด้านหลังให้ครับนี่1รายนะครับสมุด1ราย นะครับ ตั้งโชว์ไว้เลย เดี๋ยวไปค่อยไปลุ้นกันนะครับนี่เซต A นะครับเอาเซต A แยกไว้ก่อนมาเซต B ต่อเลยครับการ์ดเดี๋ยวเปิดเทียบกันนะครับเขาบอกว่ามีทั้งซองสั้นและซองยาวนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า จะได้ซองสั้นหรือซองยาวหรือว่าจะได้แค่นี้นะครับ ดูเซต B ครับ ข้างในก็เหมือนกันต่างที่ หน้าปกสมุดนะครับแล้วก็ ซองการ์ดถ้าเราได้ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วขนมโอเดนย่าเหมือนกันนะครับ ได้ซองมาแล้วโอ้โหซองเท่ากันเลยครับใส่จะไม่ได้ลุ้นนะครับอันนี้โปสเตอร์นะครับ แล้วก็นี่ครับ สมุดของเรา เป็นรูปท่านบิวนะครับ ให้ดูสมุดครับ นี่ครับสมุด รูปท่านบิวนะครับบิว นี่เป็นปักหมุดเหมือนบิ๊กการ์ดแล้วนะครับทำของคุณภาพดีขึ้นนะครับ ตั้งไปครับนี่คือซอง A ซอง B เหมือนจะหนาเท่ากัน ดูแล้วไม่น่าได้นะครับไม่น่าได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิด ดูกันเลยเดี๋ยว เอา A ก่อนแล้วกันครับ A ก่อนแล้วกันนะ ชิบ ไม่ได้ได้ SSR หรือ SRS นะครับดูจาก มาแล้วครับ การ์ดมี battle นะครับทั้ง5ใบ นี่ครับดูใกล้ๆครับ โกคูปะทะซามัสครับ นี่เป็น วิสต้าปะทะคาเบะครับ โกคูกับบิรุสครับ ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็เป็น โกฮังครับ ปะทะกับโกคูนะครับ นี่ครับ สำหรับ SR นะครับเป็น SR Battle แล้วก็พิโกโร่ปะทะฟรอสครับ หมดแล้วนะครับนี่ครับเสร็จไม่ได้นะครับ กับการ์ด A นะครับไม่ได้อะไรกลับมานะครับ มาลุ้น B กันครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเพราะว่า นี่ครับ B ก็น่าจะแป๊กครับโอ้โห B ครับ นี่เป็นหมายเลข18กับใครอะ คอเลตนะครับไม่รู้จักชื่อครับ หมายเลข17กับ ซุนโกคูครับปะทะกันครับ นี่ครับ โกคูกับฟรีเซอร์ครับ โกคูกับท็อปโปครับ โกคูกับท็อปโปครับนี่ครับ โกคูกับจีเรนครับใบสุดท้ายแป๊กครับไม่ได้ครับ1ใน500ก็1ใน100ไม่มานะครับ โกคูกับจีเรนครับ หมดแล้วครับหมดแล้ว อดอีกแล้วนะครับ อดอีกแล้วนะครับวันนี้ ให้ดูเท่านี้นะครับในกล่องมันมีแค่เซต A กับเซต B นะครับเซต599นะตอนออกตอนนี้ถ้าใครหาซื้อมือสองก็น่าจะราคาพุ่งไปแล้วเพราะส่วนใหญ่แกะลุ้นการ์ดกันแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้กับผม KuhakuPT ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากสนับสนุน ขนมโอเดนย่าได้นะครับสามารถหาซื้อได้ในเดือนตุลานี้น่าจะมี การ์ด part ใหม่น่าจะเป็นยูยูฮาคุโชนะครับคนเก่งฟ้าประทานผีไม่ใช่ผีอะไรก็แล้วแต่นะครับน่าจะเป็น part ที่3นะครับติดตามหาซื้อกันได้นะครับสำหรับผม ก็ขอตัวลาวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับ ไปกดถูกใจกันได้นะครับส่วนคลิปผมถ้าชอบกดถูกใจถ้าใช่กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแนะนำติชมพูดคุยกันได้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ